สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรครับคุณผู้ชมครับเพิ่งผ่านพ้นวันพ่อมาครับวันนี้สมุดโคจรแน่นอนครับต้องพาคุณผู้ชมไปกราบคุณพ่อคุณผู้ชมคงกราบคุณพ่ออยู่ที่บ้านอยู่แล้วแต่วันนี้ครับเป็นบุคคลท่านหนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพรักของคนในวงการบันเทิงครับเป็นพ่อของคนในวงการบันเทิงทั้งวงการก็ว่าได้วันนี้เรามาที่บ้านของท่านครับคุณพ่อรองเขามูลคดีครับมาครับเชิญกราบคุณพ่อพร้อมๆกันครับ
โอ้โหแม่ขอบใจมากลูกขอบใจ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 
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกราบพ่อก่อนนะครับ
เออขอให้เจริญเจริญลูก
เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นพิธีรีตองกันเรียบร้อยครับแต่ในฐานะพ่อลูกต้องสนิทกันครับผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะครับพ่อ
ครับ ใช่แล้ว ได้เลยมาคุณแม่นั่งบนเดียวมาเลยลูกมา
คือว่าพ่อครับ
จ๋า
วันนี้เข้ามาบ้านเงียบๆ
อ๋อพอเดินแม่ก็ออกข้างนอก
แม่ไปข้างนอก
อยู่คนเดียว
พ่ออยู่คนเดียว
ก็
พ่อแต่งตัวหล่อเลย
ว่าจะว่าไปสปาบีเบิบเล่น
<laughs> นิดนึงใครเมื่อยใครเมื่อย
ตายเมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อย
พ่อครับถ้าเกิดว่าวันนี้ผมมาหาพ่อแล้วผมคิดว่าผมมีอะไรที่เด็ดกว่าที่ไปนวดธรรมดาพ่อสนใจไหมครับ
เฮ้ยถ้ามันเด็ดกว่าที่พ่อจะไปมันต้องสนใจสิ แต่ไอ้ที่ว่าเด็ดๆแต่มาเกี่ยวกับอะไรล่ะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวใจครับพ่อ
เรื่องหัวใจอ่ะมันก็ต้อง
ตึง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 
ดึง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 นั่นแหละชอบทำให้สงสัยชักอยากไปเต็มทนเต็มทนเต็มทน
หัวใจนะพ่อนะ
เรื่องหัวใจต้องไปต้องไป
แต่แม่ไม่อยู่นะ
ไม่อยู่ไม่อยู่อยู่คนเดียว
และเรื่องนี้ไม่ถึงผมนะพ่อนะ
ไม่ถึงพ่อบอกพ่อไปคนเดียว
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพ่อนำไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณพ่อออกจากซอยนี้ไปเอง
แหมเรื่องหัวใจแล้วพ่อจะพุ่งสลาชาร์จไปเลย
ผมตาม
ไป
เชิญครับพ่อครับทางนี้ฮะ
ครับ
แม่ตามมาจนเหนื่อยแล้วนะฮะ จะถึงแล้วครับทางนี้ฮะฮะทางนี้ฮะ
ครับ เดี๋ยวหยุดต้องว่าหยุดก่อนดีกว่า
ทำไมครับ
นี่โรงพยาบาลนี่หว่าเนี่ย
อ้าวก็โรงพยาบาลนะสิครับพ่อแล้วไม่ใช่โรงพยาบาลธรรมดาด้วยนี่คือโรงพยาบาลศิริราชพ่อรู้จักไหมครับ
ฮะ โอ้โหไม่รู้จักได้ยังไงพ่อเนี่ยเป็นเด็กแถวพรานนกเนี่ยวิ่งอยู่แถวตามแยกไฟฉายนี่แถวนี้เมื่อก่อนสมัยก่อนเท่าที่จำได้คุณปู่คุณย่าเคยเล่าให้ฟังเนี่ยโรงพยาบาลได้เป็นตึกหลังเล็กๆแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องสมัยนั้นก็จะเรียกกันว่าโรงพยาบาลวังหลัง
ครับ ครับ อืม
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของกรุงเทพมหานครและต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ทรงจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อจะสร้างโรงพยาบาลขึ้นแล้วก็เปิดใช้เมื่อปี
ครับ
2431 โดยพระราชทานนามว่าโรงศิริราชพยาบาล ชื่อถูกตั้งตามพระนามของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าศิริราชกกุธภัณฑ์
โอ้โห
ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระองค์
ครับ
ซึ่งทรงประชวรด้วยโรคบิดจนสิ้นพระชนม์ขณะที่สร้างโรงพยาบาลแห่งนี้อยู่
พอดีเลยช่วงเวลาพอดีเลย
พอดีเลยช่วงเวลาพอดีเลย
ฮะ
ซึ่งยังความเศร้าโศกเสียพระทัยให้แก่พระองค์อย่างมากต่อมาพอพิธีพระเมรุเสร็จเรียบร้อยรัชกาลที่ 5 ก็ให้รื้อโรงเรือนแล้วก็สิ่งของจำเป็นเครื่องใช้ต่างๆในพิธีพระเมรุเอามาสร้างโรงพยาบาลแห่งนี้อีกด้วยนับกันแล้วไปไปมามาเนี่ยเพราะว่าไม่ต่ำกว่า120
ครับ
ปี
นี่คือเรื่องราวของพ่อ
ของพ่อ
มาถึงยุคผมบ้างดีกว่าพ่อ
ฮะ
ยุคผมเนี่ยเรียกว่าพัฒนายาวไกลมาแล้ว
อ๋อ
120 ปีมาเรียบร้อยพ่อรู้ไหมว่าหัวใจเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆถ้าเกิดเป็นโรค
ใช่ ใช่สิ หัวใจ
<laughs> โรคหัวใจเพราะว่าโรคหัวใจทำร้ายคนเป็นอันดับ3ครับรองจากอุบัติเหตุรองจากโรคมะเร็ง
โอ้ มะเร็ง
และโรคหัวใจเป็นอันดับ 3คนไทยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเกิดขึ้นแล้วครับ
โอ้หนัก
The Heart by ศิริราช
ที่เนี่ย
ยุคนี้ครับยุคผมพศนี้ฮะ
โอ้โห
ตามผมมาครับพ่อ
ไปนะ
เชิญครับพ่อ
ร่วมสนับสนุนการโคจรโดย เร้าใจสุดยอดกับสปอร์ตซีดาน Mazda 3 ใหม่ Canon ช่วยให้การจัดการเอกสารของคุณเป็นเรื่องง่ายๆ Canon Delighting you always สนับสนุนการโคจรโดย SOLO Solo กุญแจระบบป้องกันกุญแจผี และเครื่องมือสารพัดช่างโซโล Canon EOS 400D แชมเปี้ยนตัวจริงที่ช่างภาพทั่วโลกไว้วางใจ Canon Delighting you always.
ไม่อยากจะพูดถึงแล้วครับพ่อ
ไหนล่ะ
อยู่ข้างหลัง
ไหน
ศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถและนี่คือสถานที่ที่ผมอยากจะพาพ่อไปเยี่ยมชมข้างในครับ
หัวใจ สมเด็จพระบรมราชินี
The Heart by ศิริราชเห็นไหมครับพ่อ
โอ้โห ดีเพราะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีอะไรข้างบนบ้าง
น่าสนใจมากๆครับที่สำคัญชั้น 4 ครับเชิญครับพ่อครับเชิญครับ เชิญครับผม
โอ้โหสวยมากเลยนะเนี่ย
อลังการทีเดียวครับ
ไม่น่าเชื่อเป็นโรงพยาบาลเลย
อ้าวผมบอกแล้วว่าเรื่องของหัวใจที่ผมขออนุญาตนะครับ
ครับครับ
พ่อครับพ่อเชื่อไหมครับว่าคุณหมออยู่ตรงนี้แล้วครับ
ตรงไหนฮะ
นี่ครับ
โอ้โหนี่คุณเตรียมการทุกขั้นตอนหมดเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดี
ผม เป็น step step ครับนี่ครับคุณหมออยู่ข้างเราตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณหมอแบบเจาะลึกแต่อันดับแรกต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับศูนย์แห่งนี้ซะก่อนศูนย์แห่งนี้มีชื่อว่า
ครับ ครับผม
The Heart by ศิริราชครับ
แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรครับคุณหมอครับ
เป็นศูนย์ตรวจรักษาโรคหัวใจแห่งใหม่ของโรงพยาบาลศิริราชครับ
วันนี้ใครที่อยากรู้เรื่องของศูนย์แห่งนี้ The Heart by ศิริราชใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรคหัวใจห้ามพลาดเด็ดขาดครับคุณหมอครับหาที่สบายๆนั่งคุยกันหน่อยดีกว่า
เชิญครับ
เชิญครับคุณหมอครับเชิญครับ แนะนำอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับกับวันนี้คนที่จะมาให้ข้อมูลของเราท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญศรีรัตนสถาวรครับคุณหมอครับโอ้มาในสถานที่ขออนุญาตชื่นชมก่อนนะคุณพ่อนะสวยงามมากๆเลย
นะ ใช่
ครับ
นะฮะเอาละครับกับคำถามที่เราอยากจะรู้อยากจะทราบครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจครับโรคหัวใจจริงๆแล้วมีกี่ประเภทแล้วก็เหตุผลของการเป็นโรคหัวใจเพราะอะไรครับคุณหมอครับ
โรคหัวใจจริงๆนี่ก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆใช่ไหมครับแบบแรกก็คือที่พบกันบ่อยๆก็เป็น
ครับ
โรคที่มีการอุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ
อ๋อฮะ
อืม
เหมือนกับท่อน้ำมันนะฮะส่งน้ำมันไปเลี้ยงเครื่องจักร
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่า มีการอุดตันของท่อน้ำมันมีการอุดตันของหลอดเลือดกล้ามเนื้อก็จะขาดเลือดก็จะตาย
อ๋อ
อืม
นะฮะอันแรก
อ๋อ
นี่คือสาเหตุของการตายเลยว่าง่ายเสียชีวิตจากโรคหัวใจ
อันที่สองก็คือว่าเป็นโรคของกล้ามเนื้อหรือลิ้นหัวใจเองเช่นบางคนมีลิ้นที่รั่ว
ครับ
หรือว่าที่ตีบหรือว่ามีกล้ามเนื้อที่เสียหายจาก บางอย่างเช่น
ฮะฮะ
ทานเหล้ามาก
ครับ
อืม
นะครับท้ายเลยเนี่ยหัวใจก็ทำงานอัตโนมัติใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
หัวใจนี่มีระบบไฟฟ้าด้วยบางครั้งเนี่ยเกิดการลัดวงจรก็ทำให้เกิดการเต้นผิดปกติก็หัวใจล้มเหลวหัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิต
ในเมื่อเรารู้สามหนทางแล้ววิธีการป้องกันดูแลแก้ไขเราทำไงครับกับสามหนทางนี้
ครับ
ก็ต้องดูลดปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดขึ้นปัจจุบันนี้โรคที่พบกันมากๆก็เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบใช่ไหมครับมันก็จะมีปัจจัยอยู่หลายๆอย่างที่ไม่ดีเช่น
ครับ
ไขมันสูงสูบบุหรี่เป็นเบาหวานเป็นผู้ชายปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็
ครับ
เดี๋ยวคุณหมอครับยังไงฮะยังไงครับ
เอ๊ะเอ๊ะ จะเป็นผู้ชายเลยเหรอครับ
เป็นผู้ชายจะเป็นโรคนี้มากกว่าผู้หญิงในวัยที่ผู้หญิงยังมีประจำเดือนอยู่
เป็นผู้ชายยังไงครับ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดผู้หญิงหมดประจำเดือนแล้วล่ะครับ
ก็มาสูสีกันแล้ว
สูสีเอาล่ะแสดงว่าที่บ้านพ่อสูสีกันแล้ว
อ๋อ <laughs> อันนี้เราไม่ได้แข่งกันพ่อ
ไม่
เราพยายามไม่ให้เกิดขึ้นดีกว่าไม่ให้เกิดขึ้นดีกว่า
ไม่เกิดอย่าให้เกิดอย่าให้เกิดอย่าให้เกิด
กลับมาถึงเรื่องของสถานที่ที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้มานั่งคุยกันอยู่สวยงามขนาดนี้นะครับ The Heart by ศิริราช คืออะไรครับ
ก็เป็นศูนย์โรคหัวใจแห่งใหม่ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็เป็นแนวคิดการบริหารจัดการแบบใหม่
ครับ
อืม
เราให้บริการที่สะดวกสบายเท่าโรงพยาบาลเอกชนในราคาที่สมเหตุสมผล
ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าผลกำไรผลประกอบการของ
อืม
ครับ
หน่วยงานนี้ก็จะกลับคืนสู่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อที่จะไปช่วยผู้ป่วยที่ด้อยโอกาส
อืม
อ๋อครับครับ
นะครับก็ถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายๆก็เป็นคนรวยช่วยคนจน
ครับครับครับ
โดยที่คนรวยก็ได้ประโยชน์ด้วย
ครับ
อ่า
นั่นเองอย่างศูนย์แห่งนี้เนี่ยหน้าที่และความรับผิดชอบหลักคือทำอะไรครับนอกจากการตรวจหรือเปล่าตรวจแค่ค้นหาหรือว่าอะไรยังไง
ก็เป็นศูนย์ที่ครบวงจร
อืม
ครับ
ก็คือตั้งแต่ ดูแลผู้ป่วยป้องกันโรคที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดโรคขึ้นแล้วก็
อืม
ให้การรักษาได้ระดับมาตรฐาน
รักษา
อืม
อืม
สากลใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เมื่อรักษาแล้วก็มีการดูแลรักษาหลังจาก ต่อเนื่อง
อืม
นะครับติดตามผล
ติดตามผล
ติดตามผล
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือเราเป็น โรงเรียนแพทย์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับ
ก็จะมีการพยายามทำวิจัยเพื่อที่จะสรรหาความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาวิชาการแพทย์ให้ก้าวหน้าต่อไป
ครับ
กระบวนการในการเข้ามาใช้บริการทำยังไงบ้างยังไงฮะ
กระบวนการอย่างแรกที่แนะนำก็คือโทรมาเพราะว่า
ฮะ
เราจะมีการจัดสรรสำรองนะฮะการตรวจให้ก็มีการจัดสรรการจอดรถนะ
อ๋อ ครับ
อืม
ครับ
มีที่เฉพาะจอดเพราะว่าทุกทีมาโรงพยาบาลศิริราชทุกคนจะกลัวปัญหาเรื่องที่จอดรถ
โอ้โหยากมาก
อืม
นะฮะตอนนี้ถ้าเกิดว่าติดต่อมาล่วงหน้าก็จะมีการเตรียมแพทย์เตรียมพยาบาลไว้เพื่อที่จะทำให้เกิดความสะดวกสูงสุดจะได้
ครับ
อืม
ไม่ต้องมารอนานพอมาตรวจร่างกายแล้วเนี่ยหรือว่าตรวจแล้วก็จะได้รับคำแนะนำในการดูแลรักษาตัวเอง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่า ไม่ได้มีปัญหามากก็คงจะให้รับคำแนะนำถ้าเกิดว่าเริ่มมีปัญหาอาจจะมีการให้ยา
ครับครับ
กลับไปทานเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ปัญหาลุกลาม
ครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าปัญหาไม่ได้ลุกลามแล้วก็อาจจะต้องมีการแนะนำให้เข้าพักเป็นผู้ป่วยใน
อื
อืม
ม
ถ้าอย่างนั้นครับคุณหมอครับเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณพ่อของผมเนี่ย ไปสำรวจเดินชมพร้อมกับร่วมตรวจไปเลยได้ไหมครับคุณหมอนะฮะ
ด้วยความยินดีครับ
ครับครับมา
ถ้างั้นเริ่มแต่กระบวนการแรกเลยดีกว่าไหมฮะ
ดีดีเราจะได้รู้ไงว่าขั้นตอนเป็นยังไง
ครับผม
ต้องทำยังไงบ้าง
ยังไงไง ครับครับ
อ่ะเชิญครับคุณหมอ
ครับผม
เรียนเชิญคุณหมอครับ
ครับ เชิญครับ
ก็ The Heart by ศิริราชก็จะแบ่งเป็น2ส่วนส่วนนี้เป็นส่วนที่ไว้ตรวจผู้ป่วยนอกนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
เริ่มต้นที่ประชาสัมพันธ์เวลาผู้ป่วยมาก็จะมีลงทะเบียนทำเวชระเบียน
อ๋อคือทำตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยครับ
คือผมไม่จำเป็นต้องมีประวัติที่โรงพยาบาลศิริราชก็ได้
อ๋อ
มาทำที่นี่ได้เลยครับ
อยากมาก็พอ
อ๋อครับ
นะฮะ
โทรมาบอกแล้วมาตรงนี้เลย
มาตรงนี้เลยครับ
จุดลงทะเบียนเสร็จปุ๊บไปไหนต่อครับคุณหมอครับ
ก็ไปห้องตรวจนะครับ
ห้องตรวจเลยนะฮะ
ครับ
เรามีห้องตรวจที่สะดวกสบายทันสมัย
ครับ
7 ห้องนะครับหลังจากที่เราตรวจแล้วเนี่ยบางผู้ป่วยบางคนนะมาก็จะต้องมีการตรวจเพิ่มเติม
อ่า อืม เพิ่มเติมพิเศษขึ้นมาละ
ในแง่ที่มีอาการเช่นมีอาการเจ็บหน้าอกหรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงสูงเนี่ยเขาจะต้องมีการตรวจดูว่าหลอดเลือดตีบหรือเปล่าโดยการเดินสายพานในผู้ป่วยบางคนใช่ไหมครับก็อยากจะรู้ว่ากล้ามเนื้อหัวใจหรือว่าลิ้นหัวใจมีการตีบหรือรั่วหรือเปล่ามีการทำงานยังไงก็จะมีการตรวจโดยใช้คลื่นเสียง
อืม ครับ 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 ครับ
อัลตราซาวด์ในการตรวจหัวใจเรามีศัพท์เรียกว่าเป็น
อ๋อ ครับ
Echocardiogram อันนี้ก็จะเป็นส่วนของผู้ป่วยใน
ครับ ครับ
อ่า
นะครับ
ครับ
ในส่วนผู้ป่วยในนี่เองก็จะมี2ส่วนส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้ป่วยในที่อาการมากก็เป็นผู้ป่วยวิกฤต
ครับ
นะฮะถ้าอาการน้อยมาหน่อยก็จะเป็นผู้ป่วยกึ่งวิกฤตนะครับ
ครับ
อืม
ปกติแล้วเนี่ย ผู้ป่วยวิกฤตตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเขาจะไม่ให้ญาติ พักอยู่ด้วยนะครับ
อืม
อ๋อครับ
ของเราเนี่ยญาติสามารถที่จะอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยได้
อืมอืม
ดู
เพราะเราเชื่อว่าจะเป็นกำลังใจนะฮะและ
อืมฮะ
อ๋อ
สังเกตว่าเราจะมีที่สำหรับญาตินะฮะเราสังเกตเครื่องมือเครื่องใช้ของเราเนี่ย
อืม
จะแยกชุดไปเลยนะฮะอันนี้เป็นเครื่องช่วย
อ๋อครับครับ
เป็นส่วนๆเลย
หายใจ แล้วก็เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่ติดอยู่กับห้อง
ครับ
อืม
เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเกิดเครื่องมืออยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยความเร็วในการปฏิบัติการเนี่ยย่อมจะดีกว่า
ใครที่ มีญาติหรือว่าคนใกล้ชิดนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจแล้วก็ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งซึ่งให้คำปรึกษาได้ดีทีเดียวรวมไปถึงว่าสถานที่สะอาดสะอ้านโอโถงความสะดวกสบายแน่นอนอยู่แล้วเต็มที่
อันนี้ก็เป็นภาคของผู้ป่วยกึ่งวิกฤต
กึ่งวิกฤต
หรืออาการเบากว่า
ฮะ
นะครับเชิญครับ
โอ้น่ารักมากครับอารมณ์
ก็ลักษณะการตกแต่งนี่เราพยายามเน้นถึงความอบอุ่นคล้ายๆกับว่าอยู่ในบ้านนะฮะผู้
ครับ
อืม
ก็จะทำให้การพักฟื้นเนี่ยดีขึ้น
อืม
มีความเป็นสัดส่วนมากขึ้นเพราะว่าอาการจะ เบากว่าในผู้ป่วยวิกฤต
ครับ
เอาละนี้ได้เห็นเรียบร้อยแล้วคุณหมอครับตรวจคุณพ่อเลยดีกว่านะฮะ
เอาครับนาทีวิกฤตเลยครับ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 
นะฮะ
ครับ
นะฮะพ่อ
ครับ ครับครับ
เชิญครับเชิญ
เชิญครับเชิญครับ
สนับสนุนการโคจรโดย Image Holiday ประเทศไทยจำกัด นาฬิกา Victorinox Swiss Army รุ่น ST 5000 Digital Compass Canon Pixma Printer เทคโนโลยีเพื่อภาพสวยสมบูรณ์แบบ
พร้อมแล้วครับได้รับการแนะนำให้มาที่ห้องนี้ครับห้องตรวจคลื่นสะท้อนหัวใจ ป๊าบเข้ามาเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอครับห้องนี้หน้าที่หลักๆคือการ
เป็นการตรวจหัวใจโดยใช้คลื่นเสียงความถี่สูง แล้วก็เป็นการที่ส่งลงไปเพื่อสะท้อนเงาของหัวใจออกมา
และวันนี้คนเขาเรียกอะไรผู้ที่มาตรวจลอยแล้วครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับพ่อพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พ่อพร้อมแล้วคุณหมอพร้อมนะครับ
ครับผม
ถ้าคุณหมอพร้อมพ่อพร้อมยกที่หนึ่งเริ่มครับไปครับไม่ใช่การต่อยมวยนะคุณผู้ชมครับการตรวจคลื่นเสียงนี้จะทำการติดสายสัญญาณคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ตัวพ่อรองเพื่อเชื่อมสัญญาณเข้ากับเครื่องตรวจเสียก่อน แล้วจึงทำการตรวจโดยใช้คลื่นเสียงซึ่งจะสะท้อนให้เห็นการทำงานของหัวใจที่ทำงานอยู่ในขณะนี้โดยภาพที่ได้จะเหมือนการคว้านหัวใจออกมาเป็นส่วนๆคล้ายๆกับการตรวจครรภ์อะไรทำนองนั้น โดยคุณหมอจะใช้เวลาในการตรวจแบบสกรีนนิ่งประมาณ 10-15 นาทีครับจากนั้นคุณหมอจะนำผลที่ได้ออกมาประมวลและสรุปอีกครั้งว่าหัวใจของพ่อรองตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้แหละครับ คุณหมอครับเข้าได้ไหมฮะ
ได้ครับ
โอ้ยได้นะครับหลับใช่ไหมฮะน่ะ
หลับครับ
หลับครับ มีตรวจอะไรไปบ้างครับคุณหมอครับ
ก็ตรวจดูการบีบหดตัวของหัวใจ แล้วก็การไหลเวียนของเลือดที่ผ่านห้องหัวใจนะครับ
ครับ
โดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่มีลิ้นหัวใจห้องอันไหนที่รั่วหรือตีบ ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษอยู่ในห้องหัวใจ
เนี่ยแม่ทุมคงสบายใจได้นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ในหัวใจของพ่อเลยนะฮะขอบคุณครับคุณหมอครับขอบคุณครับ เอาละครับให้พ่อนอนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเตรียมห้องนู้นไว้ก่อนครับฝากดูพ่อหน่อยนะ หลับตลอดเวลาเลย คุณผู้ชมครับ ผมอยากบอกว่าผมรอมาประมาณชั่วโมงครับยังไม่ตื่นเลยนะครับฮะ คงไม่ไหวฮะเพราะคุณหมอท่านอื่นไม่กล้ามาปลุกคงต้องเป็นหน้าที่ของผมเองฮะ พ่อครับ ขออนุญาตครับพ่อครับ
ครับ
1 ชั่วโมงแล้วครับพ่อครับ ไหวอีกสักนิดหนึ่งนะพ่อนะเราลองไปตรวจให้มันครบสูตรคนนิดนึง
ไป
ขั้นตอนต่อมาครับต้องมีการตรวจกันต่อไปครับและผู้ที่จะมาตรวจอยู่นี้แล้วครับท่านเป็นคุณหมอที่ดูแลในเรื่องของการตรวจเรื่องการเดินสายพานโดยเฉพาะครับ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะตรวจการตรวจสมรรถภาพหัวใจด้วยการเดินสายพานนะครับซึ่งจะเป็นการตรวจเช็คว่ามีเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจตีบหรือเปล่า
อืม อืมครับ
นะครับแล้วก็สมรรถภาพของหัวใจโดยรวมนั้นเป็นอย่างไร
ครับ
ซึ่งเป็นการตรวจที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ
ครับ
แต่คนไข้ก็อาจจะมีอาการแน่นหน้าอกระหว่างที่เราทำการตรวจหรือว่าอาจจะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะบางครั้งเกิดขึ้นได้
นั่น อืม อืม
ครับ
นะครับถ้าคุณลองยินดีที่จะรับการตรวจก็เราอาจจะต้องให้คุณลองช่วยเซ็นหนังสือยินยอมนิดนึง
เส้นยินยอมเลย
ฮะ
ครับ
มาได้อยู่แล้วครับ
เมื่อเซ็นใบยินยอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาถึงขั้นตอนการตรวจโดยอันดับแรกก็ต้องทำการติดสายสัญญาณคลื่นไฟฟ้าหัวใจไว้ที่ตัวของพ่อรองเพื่อใช้ในการตรวจสมรรถภาพของหัวใจตลอดการตรวจครั้งนี้จากนั้นทำการตรวจวัดและบันทึกค่าเริ่มต้นของการทำงานของหัวใจด้วยท่านอนนั่งและท่ายืนเมื่อบันทึกค่าเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วคุณหมอจึงให้พ่อรองไปเดินบนสายพานเพื่อทำการตรวจวัดค่าการทำงานของหัวใจโดยระยะเวลาในการตรวจวัดบนสายพานนานขนาดไหนคุณหมอบอกว่ามีมาตรฐานกำหนดไว้อย่างชัดเจนครับขึ้นอยู่กับอายุเพศและวัยของผู้มาตรวจเมื่อเดินบนสายพานจนครบกำหนดเรียบร้อยแล้วคุณหมอจะทำการตรวจวัดและบันทึกการทำงานของหัวใจอีกครั้งในขณะที่นั่งและนอนพักเพื่อดูให้แน่ใจว่าร่างกายมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่เรียกว่าตรวจกันแบบละเอียดยิบเลยทีเดียวครับ เรียบร้อยครับเป็นไงครับคุณหมอครับ
ก็ผลการตรวจหัวใจอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ
วันนี้ยังดีอยู่นะครับถ้าเกิดว่าจะให้ดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ต้องมีการดูแลรักษา ต่อเนื่องเพื่อวันหน้าจะได้ดีเหมือนวันนี้นะครับ
และวันนี้ครับถือเป็นโอกาสดีนะครับเพิ่งผ่านพ้นวันพ่อมาครับบรรดาคุณลูกทั้งหลายนะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับเอาผู้ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณลุงคุณน้าคุณอาใครๆก็ตามที่เป็นผู้สูงอายุนะครับมาตรวจสุขภาพกันดีกว่าไม่ว่าจะเป็นการตรวจด้านไหนก็ตามแต่ขอเน้นย้ำนะครับว่าโรคหัวใจเป็นโรคที่ทำร้ายคนไทยเป็นอันดับ3ทีเดียวและนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับ The Heart by ศิริราชวันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณหมอสุวชัยพรรัตนรังสีนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับหมอ
ครับและคุณหมอที่พาเราเที่ยวชมทั้งหมดแล้วก็เล่าให้เราฟังทั้งหมดเลยนะครับหมอชาญศรีรัตนสถาวรนะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ ขอขอบคุณสุดท้ายนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับอยู่ที่ The Heart by ศิริราชที่เอื้อเฟื้อให้เราเข้ามาบันทึกเทปโทรทัศน์ในวันนี้แล้วก็ได้รับความสะดวกสบายมากๆเลยเชิญคุณพ่อเลยดีกว่าครับวันนี้เดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวกันต่อครับขอบคุณคุณหมออีกครั้งครับขอบคุณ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 ครับทุกท่านครับขอบคุณครับ
วันนี้พ่อ fresh up fresh up
สดชื่นสดชื่นแต่ที่สำคัญพ่อต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
สดชื่นสดชื่น เพียงพอไอ้เรื่องพักผ่อนเพียงพอไม่ต้องห่วงแต่ว่า
เอาโอเค ตอนนี้ฮะ
ทีเด็ดสาวๆจะพาไปดูอยู่ไหน
พ่อครับอย่าหาว่าผมเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้พ่อหันไปมองฝั่งธรรมศาสตร์ให้พ่อเห็นนักศึกษาไหมครับ3 คนที่นั่งอยู่ริมตลิ่งเอาเท้าห้อยนาด
ไอ้ฝั่งโน้นนะ
ฝั่งนู้นพ่อปักมือ
เห็นถึงเท้าห้อยเชียวเลย
หานิ้วโป้งนิ้วโป้งกระดกด้วยพ่อปักมือเรียก ทำไมฮะ
แหม พูดไปได้
ทำไมฮะ
ก็เรานะ30พ่อนะ60จะมองเห็นยังไงเห็นแต่เรือหางยาวก็กวักมือเรียกจะไปหรือไม่ไปไม่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเรารีบ
กระดก เอาจะพ่อ สรุปเราไม่ยุ่งกับเขา
ไม่เกี่ยวยุ่งเลยเราได้ตรวจหัวใจของเรา
สบายใจแล้ว
เราได้สบายใจเราได้รู้ประวัติโรงพยาบาลศิริราชแล้วกลับบ้านไปหาภรรยาสุดที่รักที่บ้านเราดีกว่า
จะดีเหรอพ่อ
มันดีที่สุด
เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวพาพ่อกลับไปส่งที่บ้านดีกว่า
จ้ะ
แล้วกลับไปกราบแม่ด้วย
จ้ะ
วันนี้ต้องลาผ่านคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณพ่อรองเขามูลคดีนะครับขอบคุณครับที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราพาเรามารู้จักกับสิ่งดีๆในการดูแลร่างกายนะครับกับวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะพ่อนะ
ครับผมครับ ครับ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  ใช่แล้ว ถูกต้องผม
วันนี้เดี๋ยวผมส่งพ่อตรงนี้นะฮะ
ครับขอบคุณ
เรือหางยาวเดี๋ยวเรียกให้พ่อ
อ่ะแล้วอ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวผมไปก่อนเพราะว่าเรือรถผมจะออกแล้วเดี๋ยวพ่อรอเรือหางยาว่
ไม ได้กระเป๋าตังค์แม่เขาเอาไปกลับบ้านไม่เอากอดคอติดเลยไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วย
ฝากฮะ ไอ้ตัวกระเป๋าตังค์ไม่มีฮะ เอาถ้างั้นกลับบ้านเลยพ่อนะ
จ้า